มาด่วนเลขแอดนางฟ้าเน้นตัวนี้นะ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ เรียนกันต่อกับการบ้านวิชาความรวย วิชานี้เราต้องขยันติวนะคะ บางคนมาเรียนทุกวันสอบตกก็มีนะคะ ส่วนบางคนบอกกะปิน้ำปลาไม่ซื้อค่ะครู ครั้งนี้หนูได้กินสเต็กหัวซ่านนะคะอ่ะดีใจด้วยนะคะกับคนที่สอบผ่าน ส่วนใครที่สอบไม่ผ่านก็ขอให้สอบผ่านในงวดนี้นะคะ ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ ท้อเอาไว้ลิงถือนะคะ ทุกคน แอดมินขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ติวไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจับแนวทางตัวเลขให้ถูก บางคนนะคะ เคยปังกับเจ้าไหน เขาก็ตามแต่เจ้านั้นก็มีนะคะอ่ะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยนะคะ มาเริ่มกันจากชุดตัวเลขของแอดนางฟ้า ซึ่งงวดนี้ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วงวดที่แล้วเลขของแอดนางฟ้าหลุดนะคะ ทุกคนเป็นที่น่าเสียดายนะคะ เข้า สามหก มาหลุดงวดที่แล้วนะคะ แล้วก็งวดนี้ให้มาแล้ว สิบหก สิงหาคม สองหางเน้นๆเลย นั่นก็คือเลข สามแปด กับเลข สามเก้า นะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าเลข สามแปด กับเลข สามเก้า ของแอดนางฟ้าจะเข้าไหมในงวดนี้เรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่นะคะ ทุกคนเป็นปฏิทินนำโชคนั่นเอง ซึ่งสถิติของเขาเคยเข้ามาแล้ว สามงวดติด ซึ่งแอดมินได้นำมาฝากงวด หนึ่ง กรกฎาคมที่เข้า สาม ตัว ห้าศูนย์สาม นะคะ ทุกคนงวดที่เข้า ห้าศูนย์สาม แอดมินก็ได้นำมาฝาก สิบหก กรกฎาคมนะคะ ทุกคนอ่ะไม่ได้นำมาฝากมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับชุดตัวเลขของเขานะคะ ซึ่ง หนึ่ง สิงหาคมนะคะ เลขปฏิทินนำโชคให้มามี สี่หก นะคะ ทุกคนปรากฏว่าเลขออก สี่หก นะคะ ทุกคนอ่ะก็ถือว่าเข้าแต่ว่างวดที่ผ่านมาแอดมินไม่ได้นำมาฝากนะคะ และต่อมานะคะ นั่นก็คืองวดปัจจุบันนี้เลยค่ะ เขาให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือ สิบหก สิงหาคมนั่นเอง ปฏิทินนำโชคให้มาจะมีเลขสอง เลขห้า เลขหก กับเลขหกนะคะ ทุกคนจับคู่ตัวเลขจะได้ สองห้า ห้าหก แล้วก็ หกหก มี สองหก ด้วย ซึ่งเจ้าของข้อมูลเขาก็จับชุดวินตัวเลขให้เรียบร้อยแล้วจะมี สองห้า สองหก ห้าหก แล้วก็เลข หกหก นั่นเองนะคะ ทุกคนอ่ะมาลุ้นกัน ซึ่งก็ถือว่ามีเลข ห้าหก นี้ตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้า แอดใต้ฟ้าให้มาก็มี ห้าหก หกห้า เช่นเดียวกัน ตรงกันเลยกับเลขปฏิทินนำโชคนะคะ รวมไปถึงเลข สองห้า ของปฏิทินนำโชคนี้ มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขจากแอดเอตทัคคะฉายาของเขานะคะ ให้มางวดนี้ สิบหก สิงหาคม สองตัวลงล่างห่างเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข สองห้าห้าสอง ไปกลับนั่นเองนะคะ สองห้าห้าสอง มาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับงวดนี้ รวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่เช่นเดียวกัน ซึ่งแอดมินก็เห็นอยู่ว่าเขาให้ก่อนเลขออกเขาลงไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะทุกคนช่วงที่ลงไว้ก็ออกเลขเพื่อนบ้านเต็มๆ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะอ่ะมาลุ้นกันซึ่งสำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลเขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้นะคะเขาให้มาหลายวันแล้วนะคะ ทุกคนแอดมินลงไว้วันที่ ห้า สิงหาคมละกันนะคะงวดใหม่ให้เน้นๆหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข หกห้า นะคะสำหรับเลขนี้อาจจะตรงใจใครหลายๆคน เนื่องจากว่าเลขนี้ไปตรงกันเลยกับเลขสูตรที่เข้างวดที่แล้วเช่นเดียวกันงวดนี้ก็มี หกห้า นะคะ ซึ่งเลข หกห้า นี้ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้านะคะ และ หกห้า นี้ก็ยังตรงกันอีกกับเลขปฏิทินนำโชค ปฏิทินนำโชคให้มาก็มี หกห้า แอดใต้ฟ้าก็มี หกห้า เช่นเดียวกันนะ งวดนี้เลขเด่นตรงกันอาจจะเป็นเลข หกห้า นะคะ ทุกคน เนื่องจากว่าหลายๆท่านให้มานั่นเองนะคะ และต่อมาเรามาดูการที่ชุดตัวเลขของแอดสุดปี๊ดงวดที่ผ่านมา หนึ่ง สิงหาคม แอดสุดปี๊ดให้ หนึ่งสี่ มาปรากฏว่าเลขออก สี่หนึ่ง ออกเป็นตัวกลับนั่นเอง และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ และสำหรับงวดใหม่แอดสุดปี๊ดให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิบหก สิงหาคมนะคะ สามตัวจะมี เจ็ดสองเก้า กับเลข เก้าสองสี่ นะคะ ทุกคนอีกครั้งนะคะ สามตัว เจ็ดสองเก้า และก็ เก้าสองสี่ ส่วน สองตัวเน้นๆที่ สองเก้า กับเลข สองสี่ นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอดสุดปี๊ดนั่นเองอ่ะมาลุ้นการงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดสุดปี๊ดจะเข้าไหมมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะ แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งวินตัวเลขนะคะเพิ่งถึง อี พี ที่สองค่ะทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันค่ะสำหรับงวดใหม่นะคะ และหลังจากนั้นเรามาดูการที่ชุดตัวเลขของแอดโตกันบ้างงวดที่ผ่านมาแอดโตให้สองตัวเน้นๆลงล่าง สี่หนึ่ง มาปรากฏว่าเข้าบนฟ้าเข้าสลับตำแหน่งก็ถือว่าเข้าเช่นเดียวกันสำหรับชุดตัวเลขของแอดโตแอดมินลืมแจ้งเลขเข้าประมาณ ยี่สิบ กว่าสำนักนะคะทุกคนเพียงแต่ว่าเมื่อวานนำมาฝากมี สิบแปด สำนัก จริงๆก็มีเลขของแอดโตแล้วก็มีเลขของเฮียนันด้วยเฮียนันก็ให้ หกสี่สี่หก เช่นเดียวกันนะคะอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขของแอดโตชุดนี้เป็นชุดพิเศษส่วนชุดที่คล้ายกันกับใบที่เข้า สี่หนึ่ง นะทุกคนเขาจะให้อีกทีหนึ่งดูชุดนี้กันไปก่อนนะสำหรับเลขของแอดโตสามตัวจะมี หกห้าสี่ หนึ่งห้าหก แล้วก็ หนึ่งเก้าสอง แล้วก็ในช่วงกลางงวดหรือว่าท้ายงวดแอดโตเขาก็จะสรุปให้อีกทีหนึ่งสำหรับสามตัวบนฟ้าหางเดียว แล้วก็สองตัวลงล่างหางเดียวนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะ เห็นไหมคะทุกคนแอดโตให้มาก็ยังมีเลข ห้าหกหกห้า เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนอามาลุ้นกันเลขนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเลขเด่นเลขดังเช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขจากพี่นวลนั่นเองพี่นวลมอบโชคนะคะ เจอมาอีกทีหนึ่ง สิบหก สิงหาคมให้มาจะมี สองหกแปด เจ็ดเก้าหนึ่ง สองตัวจะมี สองห หก แปด เจ็ด เก้า แล้วก็เลขเก้าหนึ่งนั่นเองนะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของพี่นวลจะเข้าไหมเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะซึ่งก็ถือว่ามีเลขหกแปดนะคะของพี่นวลมาตรงกันเลยกับเลขของแอดใต้ฟ้าแอดใต้ฟ้าก็ให้หกแปดมาเช่นเดียวกันตรงกันเลยกับเลขพี่นวลใบนี้นะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงค่ะรวมไปถึงชุดตัวเลขของแอดแพนแพนพารวยสำหรับสูตรตารางของแอดแพนให้มางวดนี้สิบหกสิงหาคมนะคะสองตัวจะมีศูนย์ห้า สองห้า ห้าศูนย์แล้วก็ห้าสองสรุปเขาให้ศูนย์ห้ากับสองห้าไปกลับนั่นเองนะคะทุกคนแอดมินก็ชอบอยู่นะเลขห้าสองนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงส่วนสามตัวสองศูนย์ห้ากับสามศูนย์ห้าจะบอกว่าตามศูนย์ห้าอยู่นะคะทุกคนงวดที่ผ่านมาแต่ว่าไม่มานะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะตัวกันของเขาก็มีห้าศูนย์หนึ่งด้วยมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าแอดแพนแพนพารวยจะพาเรารวยไหมมาลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะซึ่งสองห้าห้าสองนี้ถือว่าตรงกันเลยกับปฏิทินนำโชคเลขปฏิทินก็มีสองห้ารวมไปถึงสองตัวลงล่างหางเดียวของแอดเอตทัคคะก็ให้สองห้าห้าสองมาเม็ดเดียวตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดแพนแพนพารวยนะคะและทีนี้มาดูกันที่ใบนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขคำนวณสูตรที่แอดมินแจ้งบอกว่าจะรอดูแล้วก็รอตามชุดตัวเลขนี้นะคะทุกคนเป็นเลขสูตรที่ให้ตรงกันหลายๆเจ้าเลยนะทุกคนเป็นสูตรที่คำนวณมาแล้วงวดสามหกก็คือเข้าแล้วก็ต่อมาสี่หนึ่งก็คือเข้านั่นเองก็คือใบนี้นะคะทุกคนนี่ก็คือคลิปที่แอดมินได้นำมาฝากงวดที่แล้วเป็นเลขสูตรซึ่งเข้ามาแล้วสามงวดติดตามสูตรนะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงงวดนี้นะคะให้มาเรียบร้อยแล้วก็คือสูตรเดียวกันแต่ว่าตัวหนังสือกับปากกาอาจจะไม่เหมือนกันเนื่องจากว่าเป็นสูตรเดียวกันนะคะทุกคนสำหรับงวดใหม่นะสิบหกสิงหาคมได้สูตรนี้เลยนะคะจะมีห้าสี่ ห้าห้า หกสี่แล้วก็หกห้าซึ่งหลายๆท่านคำนวณออกมาเป็นเลขสูตรเดียวกันก็ตรงกันหมดเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเลขเด่นเลขดังก็เลยกลายเป็นเลขหกห้าซึ่งหลายๆท่านก็โฟกัสไปที่หกห้าเนื่องจากว่าสวยกว่าเพื่อนก็เอามาเนื่องจากว่าออกสี่หกไปแล้วนั่นเองมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับเลขสูตรนี้นะคะทุกคนซึ่งก็ถือว่ามีสี่ห้ากับห้าหกนี้มาตรงกันเลยกับใบนี้แอตตะวันก็เข้ามาแล้วสองงวดติดงวดนี้เป็นงวดที่สามก็ให้สี่ห้ากับห้าหกมาเช่นเดียวกันเอามาลุ้นกันค่ะว่าจะเข้าอีกเป็นสามงวดติดไหมเรียกได้ว่าเลขเด่นก็คือห้าหกหกห้าแต่ก็ระวังไว้ให้ดีบางครั้งเลขที่ดังมากๆก็เท่ากับไม่มาได้นะคะทุกคนมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะพรุ่งนี้เจอกันอีกนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ